สวัสดีครับท่านผู้ชม ประเทศพม่านั้นมีความเชื่อมโยงในหลากหลายมิติกับสยามมาช้านาน หากเราเจาะจงเฉพาะด้านศิลปะแล้ว ก็มีสิ่งหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวที่น้อมนำศรัทธาเหมือนกัน นั่นคือศาสนาพุทธ ความงดงามทางด้านศิลปะที่รับใช้ในศาสนาพุทธของพม่ามีมากมายมหาศาลนัก จึงขอเริ่มนำชมศิลปะพุกามที่ยิ่งใหญ่ โดยเริ่มจากวัดอนันดา ที่นับว่าเป็นเพชรเม็ดงามแห่งสถาปัตยกรรมของพุกาม ได้รับการยกย่องว่ามีความงดงามในด้านพุทธศิลป์และสถาปัตยกรรมอีกแห่งหนึ่ง วัดอนันดา หรือที่เรียกว่าอนันดากูพยา เป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองเก่าของพุกามไปทางตะวันออกของกำแพงเมือง วัดนี้สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1633 ในสมัยของพระเจ้าจาสิตากษัตริย์พระองค์ที่3แห่งอาณาจักรพุกาม โดยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แทนภูเขานันทมูล ที่ตั้งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยในประเทศอินเดีย ตามคำเล่าของพระอรหันต์8รูป ที่เดินทางจาริกแสวงบุญมาจนถึงอาณาจักรพุกาม และได้ตั้งชื่อวัดแห่งนี้ว่าวัดอนันดา ตามคำเรียกชื่อถ้ำที่พระอรหันต์กลุ่มนี้พำนักอยู่ ลักษณะเด่นของวัดนี้คือตัวเจดีย์สีขาวมีพื้นที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส และมีซุ้มประตูยาวสี่ด้านขนาดเท่ากัน เชื่อมไปสู่ตัววิหารรูปคล้ายกับไม้กางเขนในรูปแบบสถาปัตยกรรมของกรีก ภายในวิหารนั้นมีพระพุทธรูปยืนสี่องค์ประดิษฐานอยู่ทั้งสี่ทิศ แกะสลักด้วยไม้สักสูง 9.5 เมตร โดยช่างชาวพม่าที่มีฝีมือชั้นสูง เจาะช่องแสงสว่างที่ส่องลอดมาทางด้านบน เน้นไปที่องค์พระพุทธรูป ทำให้เราเห็นรอยยิ้มเปี่ยมเมตตาของพระพุทธองค์ พระพุทธรูปทั้งสี่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าในชาติภพต่างๆตามภัทรกัป พระกกุสันโธพุทธเจ้าประจำด้านทิศเหนือ พระโกมนาคมโนพุทธเจ้า ประจำด้านทิศตะวันออก พระกัสสปะพุทธเจ้าประจำด้านทิศใต้ และพระโคตมะพุทธเจ้าประจำด้านทิศตะวันตก นอกจากนี้ภายในพระวิหารยังมีการวาดภาพศิลปะประเภทจิตรกรรมฝาผนังในแบบพม่าที่งดงามประกอบอยู่มากมาย ภาพจิตรกรรม ในลักษณะของพุกามนั้น มีความงดงามแบบการวางสีที่ค่อนไปทางสีเอกรงค์ คือสีเดียวหรือสีที่แสดงออกมาเป็นเด่นเพียงสีเดียว หรืออาจจะสีครอบงำสีอื่น เนื้อเรื่องจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนาเกี่ยวกับพระพุทธองค์ และก็มีลายตกแต่งประกอบไปด้วยพร้อมกัน ส่วนฝาผนังที่เจาะเป็นช่องมีประติมากรรมนูนสูงวางประดับ มีองค์ประกอบต่างๆน่าศึกษาน่าชม จากการสอบถามทราบว่า บางส่วนนั้นเป็นการจำลองจากของเดิม ที่นำไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย จากความงดงามที่สุดของวัดอนันดานี้ พระเจ้าญาณสิทธาเกรงว่าจะมีใครนำช่างที่ก่อสร้าง นำไปสร้างใหม่อีก ทรงมีรับสั่งให้ประหารนายช่างทั้งหมดเสีย ความงดงามของศิลปะในวัดนี้ ยังคงมีให้ศึกษามิรู้จบมิรู้สิ้น ความเชื่อมโยงทางด้านศิลปกรรมทั้งไทยและพม่า บางครั้งเราก็พบเห็นความละม้ายคล้ายคลึงกันในพุกาม จากคำนิยามว่า คลื่นมหาเจดีย์แห่งพุกาม มีอะไรให้ศึกษาอีกมากมาย นำชมตอนต่อไปนะครับ